ถ้าพรุ่งนี้รายได้หลักของคุณหายไป ชีวิตของคุณจะดำเนินต่อไปได้อย่างไร นี่คือคำถามที่หลายคนอาจไม่กล้าที่จะคิด แต่ความจริงก็คือ พวกเราส่วนใหญ่กำลังยืนอยู่บนความเปราะบางของรายได้ทางเดียว หรือที่เรียกว่า Active Income ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Longtimestory เรื่องเล่าเปลี่ยนชีวิต เรื่องราวที่จะช่วยจุดประกายความคิด และต่อยอดไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้เราจะมาวางศิลาฤกษ์ก้อนแรก และก้อนที่สำคัญที่สุดในการเดินทางสู่ความมั่งคั่งของเรากันครับ เราจะมาพูดถึงแนวคิดที่จะเปลี่ยนชีวิตการเงินของคุณไปตลอดกาล นั่นคือ Passive Income ครับ เป้าหมายที่แท้จริงของ Passive Income ไม่ใช่แค่ความร่ำรวย แต่คือการซื้อเวลาและอิสรภาพกลับคืนมาในชีวิตครับ มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์จากการทำงานเพื่อเงิน ไปสู่การให้เงินทำงานเพื่อเรา ซึ่งเป็นแนวคิดสำคัญที่แยกคนรวยออกจากคนชั้นกลางและคนจน ตามที่หนังสือระดับตำนานอย่างพ่อรวยสอนลูกได้กล่าวไว้ นั่นคือการหยุดสะสมหนี้สิน และเริ่มต้นสะสมทรัพย์สินครับ เพื่อให้เห็นภาพง่ายที่สุด ลองนึกถึงการเปรียบเทียบนี้ดูนะครับ Active Income ก็เหมือนกับการที่เราต้องเดินไปตักน้ำจากบ่อทุกวัน วันไหนที่เราป่วยหรือหยุดเดิน เราก็จะไม่มีน้ำใช้ แต่ Passive Income เหมือนกับการที่เราลงทุนลงแรงสร้างท่อประปาในตอนแรกครับ แม้จะเหนื่อยมาก แต่เมื่อสร้างเสร็จแล้ว แค่เปิดก๊อก น้ำก็ไหลมาเองโดยที่เราไม่ต้องไปที่บ่ออีกเลย แล้วท่อประปาหรือทรัพย์สินที่จะผลิตเงินให้เรานั้น มีหน้าตาเป็นอย่างไรได้บ้าง วันนี้ผมจะเจาะลึก สาม กลุ่มทรัพย์สินหลักๆ ที่ทุกคนสามารถสร้างได้ครับ กลุ่มแรกคือการลงทุน หรือการให้เงินทำงานแทนเรานั่นเองครับ หนึ่งในนั้นคือตลาดหุ้น ซึ่งให้ผลตอบแทนในรูปแบบเงินปันผล หรือ dividends นี่คือส่วนแบ่งกำไรที่บริษัทมอบให้ผู้ถือหุ้น เปรียบเสมือนการที่เราได้รับค่าเช่าจากการเป็นเจ้าของธุรกิจดีๆครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือ วอร์เรน บัฟเฟตต์ นักลงทุนในตำนานที่สร้างความมั่งคั่งมหาศาลจากการลงทุนในบริษัทที่จ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอ เช่น โคคาโคล่า ที่เขาถือมายาวนานหลายสิบปี และรับเงินปันผลปีละหลายร้อยล้านเหรียญ โดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรเลยครับ นอกจากตลาดหุ้นแล้ว ยังมีอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างรายได้จากค่าเช่า แม้จะมีสภาพคล่องต่ำและต้องมีการจัดการ แต่ก็เป็นทรัพย์สินที่มูลค่าเพิ่มขึ้นตามกาลเวลาได้ดีครับ กลุ่มที่ สอง คือสินทรัพย์ดิจิทัล มีคนเคยกล่าวไว้ว่าเงินอยู่ในอากาศ อยู่ที่เราจะคว้ามาได้หรือเปล่า ประโยคนี้อธิบายโลกของสินทรัพย์ดิจิทัลได้ดีที่สุดเลยครับ มันคือการสร้างหนึ่งครั้งขายได้ตลอดไป ประเภทแรกคือคอนเทนต์ เช่นการสร้างช่อง YouTube ปัจจุบันมียูทูบเบอร์สายความรู้ดังชั้นนำหลายคน สามารถสร้างรายได้หลายแสนบาทต่อเดือน จากค่าโฆษณาเพียงอย่างเดียว ยังไม่รวมการสนับสนุนจากสปอนเซอร์ หรือการขายสินค้าของตัวเองเลยครับ ประเภทที่ สอง คือสินค้าดิจิทัล คือการเปลี่ยนความรู้ของคุณให้เป็นทรัพย์สิน เช่น อีบุ๊ก ที่เราเห็นผู้เชี่ยวชาญหลายคนเขียนเคล็ดลับความสำเร็จ และวางขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ พวกเขาเขียนแค่ครั้งเดียว แต่หนังสือเล่มนั้นสามารถสร้างรายได้ให้เขาไปได้อีกหลายปี หรือขั้นกว่านั้นคือคอร์สออนไลน์ ที่ผู้เชี่ยวชาญบางคนสามารถเปลี่ยนความรู้เฉพาะทางให้เป็นคอร์สเรียนราคาหลักหมื่น ที่มีนักเรียนเข้ามาเรียนได้ตลอดเวลา โดยที่พวกเขาไม่ต้องสอนซ้ำเลยครับ และกลุ่มสุดท้ายคือธุรกิจที่ทำงานด้วยระบบ หรือการสร้างเครื่องจักรผลิตเงิน นี่คือขั้นสูงสุดของ Passive Income ที่เป็นการสร้างธุรกิจที่มีระบบดูแลตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปบริหารจัดการตลอดเวลา ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือธุรกิจแฟรนไชส์ ลองนึกถึงเรื่องราวของเรย์ ครอก ผู้ที่ไม่ได้คิดค้นแฮมเบอร์เกอร์ แต่เป็นคนสร้างระบบให้กับแมคโดนัลล์จนกลายเป็นอาณาจักรแฟรนไชส์ที่มีสาขาทั่วโลก และเก็บค่าลิขสิทธิ์ได้โดยที่เขาไม่ต้องไปยืนทอดเฟรนช์ฟรายส์เองแม้แต่วันเดียวเลยครับ หรือธุรกิจที่ไม่ต้องใช้คนดูแลตลอดเวลา เช่นร้านสะดวกซัก ที่เจ้าของเพียงแค่เข้ามาดูแลความเรียบร้อยและเก็บเงินเป็นครั้งคราว แต่เครื่องซักผ้าเหล่านั้นทำงานหาเงินให้เขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ หลังจากที่เราได้รู้จักหน้าตาสินทรัพย์กันแล้ว คำถามต่อไปคือ แล้วจะเริ่มสร้างมันได้อย่างไร ผมมีแผน สี่ ขั้นตอนมาให้ครับ ขั้นแรก จัดการหนี้เสียที่มีดอกเบี้ยสูงให้หมดไปก่อนครับ เพราะมันคือ Passive Income ของคนอื่นที่ไหลออกจากกระเป๋าเรา ขั้นที่ สอง สร้างกองทุนฉุกเฉินหรือเงินสำรองสำหรับค่าใช้จ่าย สามถึงหก เดือน เพื่อเป็นเบาะรองรับความเสี่ยง ขั้นที่ สาม ค้นหาความเชี่ยวชาญและความหลงใหลของคุณ เพื่อเลือกว่าสินทรัพย์ประเภทไหนที่เหมาะกับคุณที่สุดครับ และขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ การเริ่มต้นจากก้าวที่เล็กที่สุดครับ ไม่ต้องรอให้มีเงินล้าน ไม่ต้องรอให้รู้ทุกเรื่อง แค่เริ่มต้นวันนี้ แน่นอนว่า Passive Income ไม่ใช่การไม่ต้องทำอะไรเลย และไม่ใช่การรวยเร็ว แต่มันคือการทำงานหนักอย่างชาญฉลาดในช่วงแรก เพื่อเก็บเกี่ยวผลตอบแทนในระยะยาวครับ โดยสรุปแล้ว Passive Income คือการเดินทางของการเปลี่ยนตัวเองจากการเป็นผู้บริโภค ไปเป็นผู้สร้างสินทรัพย์ครับ แล้วคุณล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ หรือมีเรื่องไหนที่อยากให้เราเจาะลึกเพิ่มเติม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และหากชอบเรื่องราวแนวคิดดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Long Time Story เรื่องเล่าเปลี่ยนชีวิตกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ